คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องโคตรบ็อบ Channel นะครับผม วันนี้ก็มาลุยในเกม Pursuit กันอีกเช่นเคยนะครับผมในทุน หนึ่งพัน บาทนะเพื่อนๆนะวันนี้ก็มาซัด bet สิบไปก่อนเหมือนเดิม นะครับผมเบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับผมห้าสิบหมุนแรกเปิดอกเปิดใจกันมาเลยครับผม Let's go ฮะ โอเคฮะลุยพร้อมๆกันสวัสดีทุกคนครั้งด้วยนะผมใครที่เข้ามารับชมรับฟังผมฝากกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยและดอกนี้มาแล้วครับผม โอ้โหเปิดต้อนรับกันสวยๆด้วยสิบสองหมุนฟรีจากฟรีเกมจากเมดูซ่าคนดีคนเดิมของเราเองนะฮะโอ้โหมาสวยจัดเลยนะถือว่ามาสวยจัดเลยนะจ๊ะจังหวะนี้ โอ้โหอย่างนี้ต้องมีแล้วต้องมีเด้งมีเบ้นแล้วน้อง ไปครับผมมาดิฮะมาดูดิว่าจะไปขนาดไหนวะ เออ ดูซิดูซิ ดูไปพร้อมๆกันเลยฮะว่ามันจะให้ผมขนาดไหน สิบสองหมุนแรกนะครับผมสำหรับวันนี้แบบว่าเข้าเร็วจัดเลยเออสวยจัดเลยเอาง่ายๆ สวยจัดเลยครับ เพราะงั้นขอดีๆนะไหนๆก็มาดีแล้วก็เอาดีๆนะเพื่อนนะ อืม อย่าทำให้พี่เสียหน้ามา คูณยังไม่เยอะเท่าไหร่เลยนะเนี่ย ไปได้อีกไปได้อีกเพื่อนมาสิบเก้าแล้วเพื่อนมาขอตัวตึงๆ ขอตึงๆสักทีไปจะได้รู้เรื่องไป ตึงๆสักทีให้มันจบไปเพื่อนไป เออ ไหวอยู่แล้วรู้เหี้ยขอดีๆมาห้าร้อยถึงไหมเอ้า ขนาดนี้จะไม่ให้กูจริงอ่ะ เกินไปนะ ก็ใจร้ายเกินเองก็เกินเองก็ใจร้ายเกินเองไม่ให้อ่ะน้องเอาหน่อย เอาหน่อย อุตส่าห์เข้าอ่ะโอ้โหไม่มีเลย ไม่มีเลย กูท้อว่ะ ไอ้เหี้ยเออเอาหน่อยห้าร้อยเออเอาอย่างน้อยได้ห้าร้อยก็เอาเว้ย วายอยู่ปิดที่ไปหน่อยครับผม สวยเลยฮะมาเข้าเข้ามาอย่างนี้ก็สวยแล้วแต่แบบว่าเนาะน่าอยู่แถวสองหน่อยเว้ย แม่งไปกองกันอยู่ที่เดียวกันหมดอย่างนี้จบดีครับไม่ไหล เออ โอเคฮะลุยต่อครับผมเอายังไงเข้าต่อเลยไหมพี่ เข้าต่อเลยไหมพี่ว่าไงฮะยังไงยังไงเอาละมาต่อจริง แล้วพี่เขามาต่อจริงว่าไงอ่ะเฮ้ย ของแท้นะ ของแท้นะเอ้ยสิบหมุนฟรีมาอีกครับผม วันนี้คุ้มๆไปฮะโอ้โหเข้าฟรีเกมอย่างนี้ เท่าไหร่ก็มาเหอะเออจริงๆผมว่าชิลแล้วล่ะ น่าจะไม่มีอะไรยากละจริง เพราะว่าแบบมาสวยจัดเลยนะครับวันนี้ ต้องให้เขาจริงๆนะ ต้องให้เขาจริงๆของแท้ครับคนนี้ ของแท้ของแท้จัดมา <clears throat> ดอกนี้ตึงๆไปดิครับผม พันแปด นะ โอ้โห วายเชื่อมสวยๆแบบนี้มีให้เห็นนะครับผม ไม่ธรรมดา ของแท้ครับ จัดไปนะ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาท แล้วผมแล้วยังเหลืออีกด้วยนะ ยังไม่จบเท่านี้ฮะ โอ้โห มาดิครับผม จังหวะนี้เก็บคูณมาอีกห้า เป็นคูณยี่สิบ แล้วเจดอกนี้ไม่ปล่อยพลาดนะ มาอีกห้าร้อยสี่สิบบาทสวยๆ อื้อหือ รอบนี้มันตึงเลยว่ะ คือรอบนี้มันเอาตึงเลยว่ะ ไม่เหมือนรอบตะกี้นะ คือรอบนี้เอาจริงอ่ะ เขาเรียกว่าเอาจริง ดอกเอาจริงเว้ย เออ เรียกว่าลูกเอาจริงเว้ยน้อง มันก็จะตึงๆอย่างนี้แหละครับน้อง โคตรสวยฮะ โคตรสวย โคตรเอา โคตรอันตรายครับพี่ โคตรสวย โคตรเอา โคตรอันตรายครับพี่ จัดมาครับ <coughs> ยังไง โอ้โห แต่ สองพันเก้าร้อย ถือว่าเดือดแล้วนะ เอาจริงๆ คือได้หมดแล้ว ผม คือผมได้หมดแล้ว ส่วนตัว คือได้หมดจริงๆฮะ เพราะมาสวยขนาดนี้ก็เอาจบๆ ห้าพัน ไป ไป อื้อหือ นิดหน่อยก็ไม่ให้กันนะ ดอกนี้ถือว่าสวยฮะ เข้ามา สามพันสามสิบ บาทนะครับผม ถือว่าแจ่มเลยนะครับผม สิบหมุนฟรีนี้นะฮะ มาเยอะกว่าตะกี้อีกนะครับ ตะกี้เยอะ ได้หมุนเยอะกว่าด้วยแท้ๆ แต่แบบไม่ให้นะ มาให้รอบนี้ถือว่าได้ครับผม แล้วเหลือ สี่สิบสาม หมุนนะพี่ ยาวๆไปดิ ยาวๆไปดิครับผม มีอะไรต้องกลัวใช่ไหม เออ เรามีอะไรต้องกลัววะ ถ้าเรามาดีขนาดนี้ เรามีอะไรต้องกลัวอีก เราก็ซัดเต็มเหนียวเต็มแรงไปเลยดิ ให้มันรู้ไปเลยว่าใครเป็นของจริงน้อง อืม ให้มันรู้กันไปเลยครับ แค่นั้นแหละ อยากจะบอก เออ จัดมา ยังไงก็กำไรแล้ว การันตีไปละ การันตีไปละ เออ ที่เหลือว่าไงดีกว่า <coughs> ที่เหลือว่าไงจ๊ะ โอ้โห นึกว่าจะเข้า ผมก็นึกว่าจะเข้า ไอ้โถ่เอ้ย หลอกให้ดีใจอีกแล้ว หลอกให้กันดีใจอีกแล้ว ไอ้น้อง เออ เอาหน่อย เอาหน่อยไห ดอกนี้คูณแปดต้องได้ใช้นะ ต้องได้ใช้ลากเข้าดาบคู่ดิ ลากเข้าดาบคู่ดิเพื่อน โอ้โห ลากเข้าดาบคู่ ไอ้เหี้ยไปไหน โอ้ โอ้ เสียดายว่ะ เสียดายจริงครับ คือมันน่าจะไปต่อได้ฮะ โอ้ สักหน่อยแล้วกันเนาะ ไหนๆก็มาแล้ว จริงๆเลิกได้แล้วแหละกำไรแล้ว แต่แบบว่า สักหน่อยแล้วกันนะ ไหนๆก็มาแล้วนะครับผม อืม เพราะงั้นก็จัดกันหน่อยแล้วกันนะฮะ โอเคไหม Let's go Let's go Let's go ครับผม ไปครับ ไปครับผม เบ็ดห้าสิบตึงๆ จัดมาดิ จัดมาดิน้อง เอารออยู่เด้อ <chuckles> มาเมื่อไหร่เรียกเลยแล้วกัน เออ เออ เอาดิครับ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทดอกนี้ฮะ โอเค หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับผมดอกนี้ เอา แล้วไม่มาต่อด้วย แล้วหายแล้วบิดเลย คือแล้วบิดเลยติ เอาอีกดีเพื่อน จะรีบหนีไปไหนแล้ว เอาอีก เร็ว เอาอีก เอาอีก เออ เอาอีก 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 จัดมา จัดมา เร็ว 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 อย่าดื้อคนเก่ง คนเก่ง <chuckles> คนเก่ง อย่าดื้อ อย่าดื้อคนเก่ง โอ้โห ไม่มาเลยว่ะทุกคน หรือว่าจะแห้งวะเนี่ย อยู่ดีทรงก็เป็ดป่วยแล้วครับ อื้อหือ หมุนเองเลยแล้วกันนะฮะ วัดยาวๆครับผม ไม่ได้ก็ต้องได้วันเดียวเลยวันนี้ไม่มีบิด ไม่มีบิดบอกเลยไม่เอาแค่นี้ไปต่อ ผมต้องไปต่อฮะ ต้องกินต้องใช้ ต้องกินต้องใช้ เอาหน่อยเว้ย เออ มันต้องกินต้องใช้ จัดมา เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยเฮ้ย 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 ขอในดอกนี้เลยมา โอ้โห โอเค ประมาณนี้ละกันทุกคน สวยอยู่ครับ ได้แล้วบิดอย่างนี้ สไตล์ผม ยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เจอกันใหม่ในวันถัดไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคน แล้วเจอกัน สวัสดีครับ รวยๆเฮงๆนะทุกคน